เดี๋ยวอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวอภิรักษ์อีกที่หนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวเข้าพัก เออที่ไปสุขุมพันธ์มาแล้วมานี่สามที่สี่ที่
โลเหรออุปโลเหรอ
โรงวิทยาโรงเรียนศรีวิทยา
อ๋อบ้านหน้าบ้านเขาเด็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ท่านครับ หลบเลยครับท่านหลบพี่หลบเลยครับท่านครับเดี๋ยวครับ
นะครับนะครับช้าๆครับ
ถามเลยจ้า อยากจะขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งครับ เพื่อที่จะทำให้การเลือกตั้งครั้งนี้ เป็นไปอย่างสุจริตเที่ยงธรรม แล้วก็เป็นการสะท้อนความต้องการของพี่น้องชาวกรุงเทพที่แท้จริงนะครับยังมีเวลาอยู่นะครับ ใช้สิทธิ์กันให้ครบถ้วนครับ
จากบรรยากาศภาพรวมคิดว่าการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความราบรื่น
ปัญหาที่การ
ไม่ต่ำไหน
นะครับส่วนก่อนหน้านี้ก็ ฝ่ายกฎหมายที่ติดตาม